ปีเตอร์ปีเตอร์
เย้ทำมืออย่างนี้ชักใหญ่ในมือตู้
ไม่รู้จักได้ไงแม้สไปเดอร์แมนมีตั้งกี่ภาค
แต่ แต่ละคน เดี๋ยวบอลไทยก็ตั้ง
และมีตั้งกี่เวอร์ชั่น
เปิดไทยก็ตั้งแต่ละคน แต่ละคน
ไม่สนละตอนนี้ปากแดงแล้วใช้ได้
อืม กรี๊ดสิคะกรี๊ด
<laughs>
กรี๊ดสิคะ
ไม่กรี๊ดค่ะไม่กรี๊ดค่ะเพราะรับได้ค่ะ
โอ้ย หายใจไม่ออก มันไม่มีรูหายใจ มันไม่มีรูหายใจ โอ้ย หายใจไม่ออก
สไปเดอร์แมนจะตายคาเนี่ยแหละขายหมวก
จะเป็นลม
เจาะรูไว้สิ
ว่าแต่ต้องเจาะตรงไหนอะไม่ไม่ไม่กล้าเจาะ
เจาะได้ ไอ้อัดคลิปวันนี้ฉันแต่งหน้าทาปากแล้วเนี่ย
อ่ะแตกแต่งเลยแต่งเลย ตัดแล้ว
เรียบร้อยตั้งนานแล้วฉันรอเธอ
อัดแล้ว
เรียบร้อยตั้ง
อัดแล้ว
เนี่ย
นานแล้ว
อัดแล้ว
เออ
อัดแล้ว
คลิปช็อตไง
อัดแล้ว
คลิปช็อตคลิปช็อต
อ่าได้หนึ่งนาทีแล้ว
เมื่อไหร่จะยาวก็ไม่รู้ ฮะ
แล้วแล้วแม่แล้วแม่ไปรับพี่เขาไหมอะครับวันมะรืนนี้
อุ้ยไม่ต้องไปรับหรอก เขาช่วยเหลือตัวเองได้ก็วันนี้มันยังไลน์มาบอกเลยมันบอกแม่ไม่ต้องห่วงหนู
ไม่เขา
แม่ไม่ต้องห่วงหนูแม่ดูแลสุขภาพแม่ไปเถอะ
เขา อืม
อย่ามาห่วงหนูมากจนลืมดูแลสุขภาพตัวเอง
แม้แม้แม้เขาก็ยังบอกเลยเขาบอกว่าอย่าอย่าลืมดูตัวเองเนี่ยวันนั้น
อืม เราก็เลยไม่รู้ก็แค่ถามว่ามันมีพี่ๆไปเยี่ยมบ้างไหม
โต
ไม่ต้องถามหรอกว่าน้องมันไปเยี่ยมไหมน้องมันไม่เอาเอาเลย
หรอ น้องเล็กก็นะเล็กสุดอ่ะ
นั่นแหละ มันไปแล้วใช่ไหม เอาไปขายอีกแล้ว
อ่ะ
ไอ้ออปโป้ที่คุยอยู่เมื่อวานเนี่ยเสร็จมันอีกแล้ว สมน้ำหน้ากูเหรอ
ไวกว่าที่คิด
ยอบ
ไวไวกว่าที่คิด
ใช่จะมาโฆษณาขายซะหน่อยไปแล้ว
เหมือนเขาได้ยินเลยแหละ
มันเซ็งนะ ถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
เมื่อ เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืน
อายุเท่าไหร่
เมื่อคืนพี่อ้อมเขินกล้องที่รีบพูดอะเขินมากไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดนานเขินจ้ะ
อะไรอ่ะ
ไลฟ์สดเหรอ
เมื่อคืนที่ผมไลฟ์สดไงที่ผมชวนพี่อ้อมเข้ามา
อ๋อ
อ้าวอ้อมไลฟ์สดเหรอทำไมเจ๊ไม่รู้เลย
อมไหลที่ไหนน้องพิมพ์ไหลเข้าไปค่ะมา
ผมไลฟ์
เขาเขาลองอะไรอะไรนะไอ้ไฟไลฟ์สดนะนะ
ผม อ่าผมลองไฟไลฟ์สดถึงนี้ผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่ง
ถึงนี้ผม
อ้าวแม่ก็เข้าไปนี่
นั่ง
เข้าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วว่าไม่
แม่ก็เข้าไปอยู่
หน้าหน้าใส่วิ่งนะ
เข้ามา หน้าใสมากเลย
มันไม่สว่างเท่าที่ควรใช่ไหม
ไม่อันนี้ผมลดลดแสงไฟเฉย
โอ้ยสว่างเลยใช้ได้เลยแหละ
ๆลดไฟเฉยๆนี่ไหม สว่างนี่ ก
เนี่ยเหรอ
อืม
น้องพีมน้องพีมมีเพลงของก้าวไกลไหมเพลงเนี่ยเธอต้องรู้ว่าทำเพื่อใครไอเนี่ยเพลงแบบซึ้งๆอ่ะมีไหม
ไม่มี
เดี๋ยวหาเอง
มี มีมีมีแต่มีแต่อ่า พี เอ็น พี อ่า พี เอ็น พี แล้วก็
ผีเห็นผีไม่เอา
อ่า พี เอ็น พี สายเกินไปก่อนวันสุดท้าย อ่า
เพลงที่ก้าวไกลมันใช้บ่อยๆอ่ะ
ไม่อะ
เธอต้องรู้ว่าฉันนั้นทำเพื่อใคร
อ๋อไม่เป็นรองอ่ะเหรอ
เพลงซึ้งๆอ่ะจะเอาแต่ละภาพแต่ละภาพของพิธาเนี่ยลงไปแล้วก็ใช้เพลงนี้ไง
เสียดายไม่มี
กำลังทำอยู่กำลังทำอยู่ได้สามภาพแล้ว กะว่ามีสักห้าหกภาพมาทำช็อตอีก อัดมันเลยรัวๆเลยไม่สนแล้ว
เออ
ใครจะว่ากูเป็นติ่งส้มก็ช่างมันมียอดวิว
ต้องไว้ ใช่ ช่วงนี้มันต้องปะทะ
อืม
จะไปเกรงกลัว
เนี่ย
พี่อ้อมพี่อ้อมพี่อ้อมนอนกี่คน
ใครต้องปะทะ สี่คน
โอ้โห
ห้องเนี้ยเหรอ
ห้องเนี้ยแหละ
ทำไม
อ๋อพ่อแม่ลูกนอนรวมกันหมดใช่ไหม
ทำไม
ใช่
ทำไมอ่าทำไม
อืม
ห้องลูกสาวเขาชอบสีชมพูจริงๆ เฮ้อ
ป้าสีสีเขาให้มาก็ใช้
เธอทำให้ฉันรู้สึกเมื่อตอนยี่สิบเอ็ด
อันนี้ก็อันนี้อันนี้เขาเรียกสีฟรีค่ะ อันนี้สีฟรีนะจ๊ะ
ใช่
นี่นี่นี่จะบอกให้จะนี่นี่
ชอบใจนะเรื่องสีเนี่ยชอบใจพิธาตอนที่พิธาบอกว่าเขาน่ะใส่เสื้อสีส้มนะไม่ใช่สีนวล <laughs> ด้วย แพ้ภัยตัวเองอีสีนวลแล้วจริงๆนะพักมีอยู่พักหนึ่งน่ะพอทอที่ชอบซื้อคนมากๆเลยแล้วซื้อเสียงแล้ว